สารคดีเฉลิมพระเกียรติตามรอยเท้าพ่อชุดสืบสานแนวทางพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวดังพระราชดำรัสตอนหนึ่งความว่าฉันเดินตามรอยเท้าอันรวดเร็วของพ่อโดยไม่หยุด ตอน โครงการพัฒนาการผลิตข้าวในเขตแห้งแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น พื้นที่อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นได้ประสบกับปัญหาความแห้งแล้งเพราะปริมาณน้ำฝนต่ำและเนื้อดินส่วนใหญ่มีลักษณะเป็นดินทรายที่ขาดความอุดมสมบูรณ์ส่งผลกระทบต่อเกษตรกรในการผลิตข้าวที่ไม่เพียงพอต่อการบริโภคในครัวเรือนด้วยทรงห่วงใยในความเดือดร้อนของพสกนิกร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีพระราชดำริให้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่ส่งเสริมให้เกษตรกรทดลองนำพันธุ์ข้าวไร่ไปเพาะปลูกในพื้นที่ประสบปัญหาความแห้งแล้งด้วยการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกรในพื้นที่เพื่อสร้างให้เป็นแหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีและยกระดับการผลิตให้เพียงพอต่อการบริโภคในครัวเรือน
มีโครงการนี้เข้ามาเนี่ยทางพรหรือพัฒนาที่ดินก็เข้ามาจัดรูปแปลงนาใช่ไหมครับยังมาส่งเสริมในเรื่องของปุ๋ยพืชสด แล้วก็ยังมาขุดบ่อประจำไร่นาให้เวลามันแล้งเราก็มีน้ำระบายไปใส่นา ทางกรมการข้าวก็มาส่งเสริมในเรื่องพันธุ์ข้าว
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่ได้พระราชทานพระราชดำริในการดำเนินโครงการดังกล่าวทำให้เกษตรกรในพื้นที่สามารถเพิ่มผลผลิตข้าวคุณภาพดีให้เพียงพอต่อความต้องการในท้องถิ่นและลดการพึ่งพาปัจจัยภายนอกโดยยึดแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหลักในการดำเนินชีวิต